ต่อกันที่วงการการบินกันบ้างนะครับ อุตสาหกรรมการบินนั้นเป็นที่ทราบดีนะครับว่าการเป็นนักบินไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงแล้วยิ่งยากเข้าไปอีกนะครับ แต่ว่าสาวอินเดียคนหนึ่งครับพลิกหน้าประวัติศาสตร์วงการการบินด้วยการเป็นนักบินหญิงที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ขับเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ แอนนี่ดิฟยาวัย สามสิบ ปีขับเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดเจ็ดเจ็ด ให้กับสายการบินแอร์อินเดีย เธอให้สัมภาษณ์นะครับว่าการเป็นนักบินเป็นความฝันสูงสุดตั้งแต่เด็ก เธอไล่ความฝันโดยการสมัครเข้าโรงเรียนการบินในวัย สิบเจ็ด ปี และจบขณะมีอายุ สิบเก้า ปี และได้เข้าทำงานกับแอร์อินเดีย ดิฟยาบอกนะครับว่าตลอดระยะเวลาไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าเธอเติบโตมาจากเมืองเล็กๆ การศึกษาไม่สูงเท่าผู้เรียนคนอื่น การปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมใหม่ และการเรียนรู้เกี่ยวกับการบินถือเป็นเรื่องท้าทายสำหรับเธอ แต่นั่นไม่ได้ทำให้เธอยอมแพ้ มีครอบครัวคอยให้การสนับสนุนจนเธอได้เป็นนักบิน และสนุกกับงาน ในที่สุดตอนนี้เธอได้เลื่อนมาขับเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดเจ็ดเจ็ด และเป้าหมายต่อไปก็คือการได้เรียนรู้การขับเครื่องบินใหม่ๆ เพื่อเรียนรู้เทคโนโลยี รวมไปถึงการเป็นผู้ฝึกสอนการบินครับ นอกจากนี้นะครับนักบินหญิงยังดีใจที่เธอได้กลายเป็นต้นแบบสำหรับสาวๆ ที่จะเข้าสู่อาชีพนักบินที่มีแต่ผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ และบอกด้วยนะครับว่าการเป็นนักบินต้องมีทั้งความมุ่งมั่นและความอดทนครับ